แอล พี จี ถัง สิบห้า กิโลกรัมค่ะ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทเดิมเนี่ยมันต้องสิ้นสุดมาตรการสิ้นปีนี้ค่ะอาจารย์เขาต่อให้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือมันเป็นไฟบังคับแล้ว
ค่ะ
นะคือหมายความว่า คือตราบใดที่ราคา แอล พี จี ในตลาดโลก เวลามาคำนวณ บวกกับราคาที่หน้าโรงกลั่น แล้วก็บวกราคาที่เป็นโรงแยกแก๊สเนี่ยคือแอล
ค่ะ
พี จี มันมีที่มาสามทาง อันที่หนึ่งคือนำเข้า ตอนนี้ก็ต้องซื้อในราคาตลาดโลกอันที่สองเนี่ยมาจากการกลั่นน้ำมัน
ค่ะ
อันที่สามเนี่ยมาจากโรงแยกแก๊สจากก๊าซธรรมชาติ ทั้งหมดเนี่ยเอามาผสมผสมกันเนี่ยแล้วก็เป็นราคาราคาหนึ่ง ซึ่งราคาที่ว่าเนี่ยมันสูงกว่าราคาที่ขาย แต่ต้องเข้าใจว่าการขายก๊าซ แอล พี จี เนี่ย มันขายหลายกลุ่ม ไอ้ที่เราที่เขา support เนี่ย คือชาวบ้าน
ค่ะ
ที่ใช้ถังเนี่ยนะลดราคาให้ประมาณเนี่ย แอล พี จี ขนาด สิบห้ากิโล สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทเนี่ยแต่ว่าจริงๆไม่ได้เราต้องบวกค่านั้นค่านี้ประมาณสักสี่ร้อยสี่สิบ
อืม
ค่ารถมอเตอร์ไซค์ค่าอะไรต่ออะไรพวกนี้นะเอาเป็นว่าแต่เขายังมีการขาย แอล พี จี ให้กับโรงงานพวกปิโตรเคมีคอลยังขาย แอล พี จี ให้กับอะไรซึ่ง คนละราคา
ค่ะ
คนละราคากันแต่ว่าเนี้ย ก็ก็คือก็ ส่วนนี้มันประมาณ สักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของการใช้ แอล พี จี ทั้งหมดในครัวเรือน
แต่เอาเป็นว่ามาตรการนี้เขาตรึงให้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมปีหน้า
อันนี้ก็จะทำให้คือพูดง่ายๆว่า คือเนี่ยเราก็เห็นเขาให้จนถึงสิ้นปีหน้าเนี่ยแต่ว่าประเด็นนี้อยากจะพูด
ไม่ใช่สิ้นปีหน้าสามสิบเอ็ดมีนาคม
เออสามสามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้าเนี่ยแต่ประเด็นก็คืออยากจะพูดงี้ว่าการชดเชย มีไปตลอดแบบนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่กองทุนน้ำมันจะไม่มีทางกลับมาเป็นบวกได้เลยเนี่ย ก็เพราะว่า ชดเชย แอล พี จี นี่แหละตอนนี้ยอดคงค้างที่ชดเชยอยู่สะสมอยู่เนี่ยประมาณ
ค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้าน
ฐานะกองทุนเวลานั่นเขาจะไปดูแลฝั่งของน้ำมันแล้วก็ แอล พี จี
ใช่ใช่คือถ้าเกิดน้ำมันเหลือก็มาลดของ แอล พี จี ได้ตอนนี้น้ำมันก็ยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งคือ support เฉพาะดีเซล
ค่ะ
แต่เบนซินอย่างอื่นเนี่ยปล่อยขึ้นลอยตัวเมื่อวานก็ขึ้นไปเช้าขึ้นมาสี่สิบตังค์อะไรเงี้ยนะ
อืม
นั้นก็คือเขาก็คุมยอดอ่ะอย่างตอนนี้กองทุนน้ำมันเนี่ยขาดดุลอยู่ประมาณขาด ขาดทุนขาดคือชดเชยอยู่เป็นหนี้เป็นสินนะประมาณ
ค่ะ
แปดหมื่น ล้าน
ค่ะ
แต่ในนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นแสนกว่าล้านนะ
ค่ะ
ก็ระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยก็คนใช้น้ำมันเบนซินที่ว่าบ่นๆก็ส่วนนี้
ค่ะ
แล้วราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ลดลงมาของดีเซลเนี่ย เขาก็ไม่ได้ลดลงมาเขาก็เก็บตอนนี้เก็บเข้ากองทุนอยู่แต่ว่า
ค่ะ
cap ราคาไว้ที่สามสิบสามบาท นะถ้าตอนไหนที่มันเกินไม่ถึงสามสิบสามบาทก็เงินเข้าถ้าเกินสามสิบสามบาทก็เงินออกจากจากกองทุนน้ำมันอันนี้ก็ก็เป็นกลไกที่รัฐบาลทำแบบนี้ก็ดีนะที่จริงไม่ใช่ก็ดีหมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมาเปลี่ยนทุกวันมันน่ารำคาญ
เนาะอ่ะไป
ตอนนี้ไม่เปลี่ยนละมันคือยืนไปเลย
ค่ะ ค่ะ